คืนเดือดชายแดนไทยกัมพูชาเสียงระเบิดดังสนั่นทั่วพื้นที่หนองจานจังหวัดศรีสะเกษ ทหารไทยเปิดปฏิบัติการตอบโต้ไล่ตะเบิดสกัดกั้นการลอบบุกของกองกำลังเขมรที่พยายามฝ่ารั้วกลางดึกแหล่งข่าวยืนยันเหตุการณ์นี้เป็นการปะทะที่รุนแรงที่สุดในรอบเดือนฮุนเซนมีคำสั่งตรงถึงแนวหน้าห้ามถอย จุดไฟความตึงเครียดชายแดนพุ่งสูงสุดบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงปืนกลและระเบิดแสงสว่างไปทั่วฟ้าเวลาเกิดเหตุประมาณตีสองกำลังเขมรใช้วิธีลอบกัดเจาะรั้วลวดหนามเพื่อพยายามเข้ามาในเขตไทยฝั่งไทยตรวจพบการเคลื่อนไหวผ่านกล้องอินฟราเรดและโดรน ตรวจการเมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นกำลังทหารไทยประจำฐานหนองจานเข้าสู่โหมดเต็มรูปแบบเสียงระเบิดสว่างกระจายทั่วแนวป่าไล่กองกำลังเขมรถถอยกลับการปะทะกินเวลาร่วมเกือบ สี่สิบ นาทีก่อนสถานการณ์เริ่มคลี่คลายกองทัพภาคที่สองส่งรายงานตรงถึงกองบัญชาการกลางในกรุงเทพมีการเสริมกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าสู่พื้นที่ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่ระบุการตอบโต้ใช้ระเบิดสกัดและไฟส่องสว่างเป็นหลัก เพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่มีรายงานความเสียหายต่อประชาชนในหมู่บ้านใกล้เคียงพลเรือนไทยได้รับการอพยพไปยังศูนย์พักพัก อิงชั่วคราวก่อนหน้าแล้วแหล่งข่าวฝั่งกัมพูชาเผยฮุนเซนสั่งกำลังแนวหน้าว่าต้องไม่ถอยแม้ก้าวเดียวสื่อท้องถิ่นกัมพูชารายงานว่ามีการสูญเสียทหารหลายรายแต่รัฐบาลปิดข่าวมีการระบุว่ากองกำลังเขมรได้รับสนับสนุนอาวุธเบาจากประเทศที่สามความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้ไทยจับตาอย่างใกล้ชิดนักวิเคราะห์ชี้ว่าฮุนเซนต้องการโชว์ศักยภาพในช่วงที่การเมืองภายในกัมพูชากำลังสั่นคลอนพื้นที่ชายแดนเต็มไปด้วยควันและเสียงระเบิดก้องกังวานไปไกลชาวบ้านหนองจานเผยไม่เคยได้ยินเสียงปืนถี่ขนาดนี้มานานแล้วถนนสายหลักถูกปิดชั่วคราวเพื่อ นาควบคุมความปลอดภัยโรงเรียนในพื้นที่ถูกสั่งปิดหนึ่งวันเพื่อป้องกันอันตรายเจ้าหน้าที่กู้ภัยเฝ้าระวังใกล้แนวปะทะตลอดทั้งคืนผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุการลอบบุกครั้งนี้เป็นการทดสอบกำลังป้องกันของไทยการใช้เวลายามวิกาลบ่งบอกถึงการวางแผนมาอย่างดีอย่างไรก็ตามฝ่ายไทยมีระบบตรวจจับที่เหนือกว่าทำให้สามารถตอบโต้ได้ทันทีการส่งสัญญาณห้ามถอยจากฮุนเซนอาจนำไปสู่การปะทะยืดเยื้อไทย ประกาศจะไม่ยอมให้มีการรุกล้ำแม้แต่ตารางนิ้วเดียวโฆษกกองทัพบกยืนยันไทยไม่ใช่ผู้เริ่มแต่พร้อมปกป้องอธิปไตยเต็มที่มีการเรียก กประชุมด่วนระดับนายพลเพื่อประเมินการตอบสนองเชิงยุทธศาสตร์กระทรวงการต่างประเทศเตรียมส่งหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาฝ่ายความมั่นคงเพิ่มมาตรการตรวจเข้มตามแนวชายแดนนายกรัฐมนตรีไทยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดทั้งคืนโซเชียลไทย แห่แชร์คลิปเสียงระเบิดและภาพไฟสว่างกลางดึกแฮชแท็กหนองจานเดือดขึ้นเทรนด์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงประชาชนจำนวนมากเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงท่าทีแข็งกร้าวขณะที่ฝ่ายนักวิชาการเตือน ให้ใช้การทูตควบคู่กับการทหารคำถามใหญ่คือเหตุการณ์นี้จะลุกลามเป็นศึกยืด